นึกถึงการตรวจสภาพอากาศครับ สภาพอากาศต่างๆในแต่ละวัน
นึกถึงอะไรที่เกี่ยวกับสภาพอากาศแบบเนี้ยครับ
นึกถึงสภาพลมฟ้าอากาศ แล้วก็นึกถึงการพยากรณ์อากาศประจำวันค่ะ
นึกถึงสภาพอากาศแล้วก็การพยากรณ์อากาศค่ะ
ผมอยากเรียนที่นี่เพราะผมเป็นคนที่ชอบการสังเกตสิ่งรอบๆตัวเรา
เพราะมันดูเป็นสิ่งที่แปลกใหม่น่าสนใจดีครับ ไม่เคยรู้จักมาก่อน
เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสได้มาเรียนรู้ตรงนี้ค่ะ
เพราะว่าจบไปก็คือได้เป็นข้าราชการเลย แล้วก็เรียนแค่หนึ่งปี แล้วก็สามารถบรรจุเป็นข้าราชการได้เลยค่ะ
มีทาง เฟซบุ๊กของกรมอุตุนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของกรมอุตุ แล้วก็จากทางญาติๆค่ะ
ก็คือมาจากเว็บไซต์ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะอยากเป็นข้าราชการมากค่ะ แล้วก็ search แล้วช่วงนั้นน่ะกรมอุตุอะนักเรียนอุตุรับสมัครพอดีค่ะ แล้วก็เห็นแล้วก็ศึกษามาค่ะ
มาจากตาครับ ตาเป็นอุตุรุ่นสองครับ
หวังว่าจะได้ความรู้ที่นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานได้ครับ
คาดหวังที่จะได้นำความรู้เนี่ยเอาไปใช้ทำงานได้จริง เรียนไปเพื่อสามารถนำความรู้เนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นได้
ก็คาดหวังว่าจะได้รับความรู้ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ได้รับสิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนค่ะ
คาดหวังจะมาเจอความรู้เกี่ยวกับอุตุนิยมวิทยาครับ เจอสิ่งใหม่ๆครับ ที่เราไม่เคยได้เจอครับ
ก่อนมาเรียนคาดหวังว่าว่าจะต้องเจอฟิสิกส์เคมีฟิสิกส์ค่ะ แล้วก็วิชาอุตุค่ะ ซึ่งก็กลัวมากๆ ทุกอย่างก็คือน่ากลัวไปหมด แต่พอมาเรียนแล้วก็คือสังคมอบอุ่นแล้วก็ดีมากค่ะ ก็เลยสนุกมากค่ะ แนะนำให้มาเรียนที่นี่จริงๆค่ะ
ได้ประสบการณ์ได้รู้ว่าขั้นตอนวิธีการทำงานทางด้านอุตุเนี่ยเขามีวิธีการทำยังไงบ้างในการทำงาน
ได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับทางด้านอุตุ และก็ทางด้านอื่น ๆ ที่มีความเกี่ยวข้อง ได้รับสังคม ได้รับเพื่อน ได้รับสิ่งดี ๆ มากมายจากคนรอบตัว
ก็ได้รับความรู้ที่เราไม่เคยได้รับมาก่อนค่ะ แล้วก็ได้เจอกับสังคมใหม่ ๆ ค่ะ เจอกับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักมากๆ ค่ะ เป็นสังคมที่ดีมากๆ ค่ะ
ความรู้สึกที่เรามาเรียนนะครับก็แบบมีระดับด็อกเตอร์มาสอนเราเนาะเขาก็อธิบายไปเราก็แบบเขียนตามทำความเข้าใจเอาอะก็แบบสุดยอดเลย
จะเป็นเรียน สอง part นะคะ ก็จะแบ่ง part ทฤษฎีแล้วก็ part ที่เป็นฝึกงานค่ะ part ทฤษฎีนะคะ จะเรียนเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอุตุนิยมวิทยาค่ะ เพราะว่าเมื่อเราจบไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปทำงานตามสถานีต่างๆ ก็ต้องไปสื่อสารกับประชาชนนะคะ เราก็ต้องนำความรู้ที่เราเรียนตอนภาคทฤษฎีเนี่ยไปเผยแพร่ให้กับประชาชนเข้าใจค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นภาคปฏิบัตินะคะ เราก็จะได้ฝึกงานจริงๆ แล้วก็ตรวจอากาศจริงๆ ทำให้เราสามารถเอ่อมีความรู้เอ่อมีองค์ความรู้ที่ถูกต้อง แล้วก็เวลาไปทำงานเนี่ยเราก็จะสามารถตรวจอากาศได้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนค่ะ
ค่ะที่นี่ก็จะแบ่งเป็นสอง part นะคะ ซึ่งในสอง part นี้เราก็จะเรียนทั้งหมดหนึ่งปี แบ่งเป็นอย่างละครึ่งๆค่ะ ภาคทฤษฎีเรียนหกเดือน ภาคปฏิบัติเรียนหกเดือนค่ะ ภาคทฤษฎีเราก็จะเรียนเกี่ยวกับตั้งแต่ความรู้พื้นฐานเลยนะคะว่าอุตุนิยมวิทยาคืออะไร เรียนภูมิอากาศต่างๆ สภาพอากาศต่างๆ แล้วก็มีการเรียนทางด้านแผ่นดินไหว เรดาร์ อุทกด้วยค่ะ เพื่อที่จะนำพวกข้อมูลตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเรียนด้านการทักษะการสื่อสาร เพื่อที่จะนำการไปเผยแพร่สู่ชุมชนค่ะ แล้วก็ภาคปฏิบัตินะคะ แล้วก็จะนำความรู้ทางด้านทฤษฎีเนี่ยนำไปปฏิบัติจริงค่ะ
ที่นี่จะเรียนเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับด้านอุตุนิยมวิทยาครับ และก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนครับ ก็คือจะเรียนภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติครับ ภาคทฤษฎีก็จะเรียนเกี่ยวกับอ่าพื้นฐานเกี่ยวกับความรู้อุตุนิยมวิทยาครับ แล้วก็ภาคปฏิบัติก็จะนำความรู้จากส่วนทฤษฎีครับมาใช้ต่อในภาคปฏิบัติครับ
จะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า ฐานนะคะ โดยฐานแรกค่ะจะเป็นฐานเครื่องมือ ซึ่งก็จะเรียนเกี่ยวกับการสอบเทียบเครื่องมือต่างๆ แล้วก็การซ่อมเครื่องมือค่ะ ฐานที่สองจะเป็นฐานการบินนะคะ ฐานนี้เราจะได้ไปฝึกงานจริงๆค่ะ เราจะไปฝึกงานที่สุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ฐานที่สามจะเป็นฐานเกี่ยวกับการตรวจอากาศชั้นบน การตรวจอากาศชั้นบนเนี่ยเราก็จะนำบอลลูนได้ไปปล่อยจริงๆค่ะ แล้วก็มีการตรวจอากาศชั้นบนที่ระดับลมชั้นต่างๆค่ะ ส่วนฐานที่สี่จะเป็นฐานอุตุนิยมวิทยาด้านการเกษตร แล้วก็อุตุนิยมวิทยาผิวพื้นค่ะ ฐานนี้เราก็จะตรวจประจำเป็นทุกๆวันนะคะ ทุกๆสามชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะได้ตรวจจริงๆค่ะว่าเราตรวจอะไรบ้างนำข้อมูลไปพยากรณ์ค่ะ ส่วนฐานสุดท้ายนะคะ จะเป็นอุตุนิยมวิทยาทะเล แล้วก็การพลอตแผนที่ค่ะ ซึ่งเราก็จะเรียนเกี่ยวกับทางด้านอุตุนิยมวิทยาทะเลเนี่ยเราจะนำไปใช้เกี่ยวกับพวกเรือนะคะ แล้วก็แผนที่เราก็จะนำไปใช้ในการพยากรณ์อากาศค่ะ
ภูมิอากาศค่ะ
วิชาพลวัต
ชอบวิชา Synoptic และ Mesoscale
ชอบอุตุนิยมวิทยาการบินค่ะ
คิดว่าเรียนที่นี่ต่างจากเรียน จากปกติยังไงก็คือ การเรียนที่นี่เนี่ย เรียนเพื่อใช้ทำงานจริง ทุกเรื่องที่เราเรียนมาเนี่ยเราสามารถ นำไปใช้ทำงานได้เลย
การเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ เหมือนเราเรียนกว้างๆค่ะ เพื่อที่เราจะเอาไปทำต่อยอดทำสายงานได้หลายๆสาย แต่ว่าการเรียนของอุตุเนี่ยเราเรียนเฉพาะด้านค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความเฉพาะทางมากกว่าเจาะจงมากกว่าค่ะ
ในอนาคตก็จะ เรียนต่อปอตรีแล้วก็มาต่อสายงานอุตุต่อครับ
แผนในอนาคตก็คือผมจะไปเรียนต่อเพื่อนำความรู้เนี่ย มาสอดคล้องกันกับที่เราเรียนมาต่อยอด แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มีความสามารถมากยิ่งขึ้น เพื่อนำมาพัฒนากรมอุตุครับ
แผนในอนาคตเหรอครับก็กะจะเรียนปอตรีสายวิทย์คณิตไม่ก็สถิติครับเพื่อจะได้เอาไปต่อ เพื่อไปเป็นสอบเป็นนักอุตุต่อไปครับ
ถ้าพูดในมุมของรุ่นพี่ใช่ไหมพี่ก็อยากเชิญชวนน้องๆครับมาลองเรียนลองค้นหาตัวเองดูได้ พี่รู้สึกว่าแบบมันทำให้เราได้ค้นหาตัวเองบางคนน้องๆอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่รู้ว่าน้องชอบอะไรหรือแบบน้องอยากเรียนอะไรถ้าน้องมาเรียนที่นี่น้องอาจจะได้พบค้นพบตัวเองว่าแบบเราชอบการทำงานแบบนี้นะ ได้เจออะไรใหม่ๆได้แบบมีเพื่อนพี่ๆน้องๆที่ดี สังคมที่ดีครับแล้วก็ เราก็จะได้ลองเรียนภูมิศาสตร์ด้วยได้ทราบ แบบข้อมูลต่างๆจากคนที่ทำงานจริง อ่าที่นี่จะเรียนปีเดียวนะครับแบบว่าเรียนแล้วสามารถทำงานได้เลย แต่ถ้าน้องๆอ่ะยังแบบไม่ชอบน้องๆก็สามารถออกไปค้นหาตัวเองได้พี่รู้สึกว่าเวลาหนึ่งปีอ่ะมันไม่ได้นานเลยน้องแบบว่า พี่แนะนำครับพี่เชิญชวนนะจริงๆ
การที่ผมได้มาเรียนครั้งนี้ก็รู้สึกว่าอาจารย์ไม่ได้สอนแค่ว่าเออเราทำเราทำกันมาแบบนี้ลักษณะการตรวจเราทำกันนี้ แต่ได้สอนถึงลักษณะของการอ้างอิงไปถึง ข้อกำหนดของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ แล้วก็ข้อกำหนดของ ไอ เค โอ ซึ่ง อ้างอิงจากมาตรฐานการบิน มันสามารถนำไปใช้ได้โดยที่ถูกต้องถูกต้องตามหลักเกณฑ์การรายงานต่างๆสภาพอากาศ ซึ่งมันมีความสำคัญมากครับสำหรับตรงนี้ผมก็ขอขอบคุณอาจารย์ผู้สอนของโดยเฉพาะตรวจอากาศการบินนะครับ ผมขอขอบคุณมากครับ แล้วก็ในสิ่งที่ขอบคุณน้องๆที่ เราได้มาเรียนรู้ร่วมกันครับ แล้วก็ มีอะไรเราก็จะได้กลับไปคุยกัน แล้วก็ผมก็จะได้เตรียมว่ามีถ้ามีอะไรขัดข้องก็จะขออนุญาตสอบถาม มาทางส่วนตรวจอากาศการบินของกรมอุตุนิยมวิทยาครับผม ขอบคุณมากครับ